เดี๋ยวเหลือ พระจัดใส่บาตรเจ้าของเองนะ จัดอาหารมาเป็นส่วนกลางว่าใครต้องการจะตักเอามากน้อยตามอัธยาศัยของเจ้าของที่กลมกลืนด้วยธรรม ไม่ใช่กลมกลืนด้วยกิเลสความโลภนะไป ให้ดูธรรมดู หัวใจดูอาหารเทียบเข้าไปเทียบเข้าไป อย่างนั้นจึงเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมนะ มองดูแต่อาหารไม่มองดูธรรมโลภมาก กินตายกับที่เลยนี่ พระประเภทนั้น ดูอาหารดูใจ ดูธรรมธรรมอยู่กับใจ อะไรๆไม่สำคัญยิ่งกว่าธรรมอยู่กับใจนั่นอดยอมอดอิ่มยอมอิ่มตายยอมตายตายด้วยธรรม พ้นนั่นตายด้วยความโลภจมนั่น บานจำมานะ แล้วพี่น้องทั้งหลายขอให้พากันพินิจพิจารณาเรื่องอรรถเรื่องธรรมนะ นี่ได้เตือนเสมอเสมอเตือนนี่เราเตือนด้วยความเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายระหว่างธรรมกับกิเลส ธรรมนี่ถูกกิเลสเหยียบย่ำทำลายชาวพุทธเรานั่นแหละทำลายกัน โดยไม่มีเจตนาหากเป็นตามนิสัยของกิเลสที่มีอำนาจมากกว่าเราจับหัวเราใส่ลงไปก็เหยียบหัวพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหยียบศาสนาไปอยู่ทุกหย่อมย่าในเวลานี้ชาติไทยของเรายังไม่รู้ตัวอยู่เลย นี่ละมันสลดสังเวชนะมันเห็นจริงๆนี่จะให้ว่าไงก็เวลามันไม่เห็นก็บอกไม่เห็นเวลามันไม่รู้ก็บอกไม่รู้ล้มลุกคลุกคลานไปน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาก็ไม่เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ยฟังที่น่ะเวลาไม่ถอยซัดกันไม่ถอยไม่ถอยที่นี่ดังนั้นก็จนกระทั่งว่าเอาแพ้อย่างหลุดลุ่ยเลยว่างั้นนะ แบบว่าน็อกตายไม่ฟื้นว่างั้นจะฟาดกันถึงขนาดนั้น เอากับกิเลสเนี่ยตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานน้ำตาร่วงบนภูเขาไปฟัดกับกิเลสสู้มันไม่ได้ เราบอกว่าอะไรมันก็ไม่ถนัดถ้าบอกว่าหงายหมาว่านั้นถนัดเนี่ยกับความไม่เป็นท่าของเราต้องบอกว่าหงายหมาสิ หงายแล้วแงกแงกหงายแมวมันตบได้นี่ว่ามันต่างกัน สู้ไปถอยต่อไปมันก็เป็นหงายแมวก็ตบได้ต่อไปกันต่อไปก็ซัดกันไปก็ขึ้นเป็นเสือโคร่งเสือดาวเขาเลยที่ต่อจากนั้นก็เป็นราชสีห์ฟันกับกิเลสขาดสะบั้นลงไปทั้งนั้นมากสิ่งที่ไม่เคยรู้มันรู้แต่ก่อนมันก็รู้ แต่มันไม่รู้เหมือนครั้งสุดท้ายของมันที่กิเลสม้วนเสื่อมหมดแล้วมันรู้แต่ หัวใจของภูมิหนูตัวหนึ่งนะ แล้วที่นี่พระพุทธเจ้าสอนมาตรงไหนมันหาที่ค้านมาได้นั่นที่แล้วก็เอาคำอันนั้นมาสอนพี่น้องหลายแล้วมาโกหกพี่น้องเหรอนี่ที่พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกไม่เคยโกหกโลกโลกตาบอดหูหนวกก็สอนโลกด้วยโลกวิทูโลกวิทูรู้แจ้งโลกเรื่อยมาทั้งดีทั้งชั่วเป็นความจริงทุกสัตว์ทุกส่วน ไม่มีบกพร่อง ไม่ว่าดีว่าชั่ว ใครเอื้อมไปทางไหนโดนทั้งนั้นเพราะดีกับชั่วมีอยู่ <coughs> จิตของเรานี่มีกิเลสกับธรรมที่อยู่ด้วยกันนี่ฟังให้ดีนะเราไม่ได้มาพูดเล่นๆนี่นะ ถ้าคือธรรมดากิเลสมันจะหนาแน่นกว่ามันอยู่ในใจของเราเนี่ยมันมาเป็นเราเสียนี่สิเข้าใจไหมล่ะแล้วไปเป็นเจ้าอาบหลวงอะไรบาทหลวงอะไรก็มีแต่ว่าเราว่าเราไปหมดอยากทำก็เราอยากทำเราไม่อยากทำก็บอกว่าเราไม่อยากทำนี่มันก็ไปแต่ทางความต่ำนะที่กิเลสมันไม่ได้พาไปความสูงเพราะมันเป็นข้าศึกของธรรม ธรรมนี่ฉุดลากขึ้นตลอดไม่มีคำว่าดึงลงธรรมนะมีมากมีน้อยดึงขึ้นตลอดกิเลสมีมากมีน้อยดึงลงตลอดนี่จำคำนี้ให้ดี นี่แหละข้าศึกอยู่ในหัวใจเรา เวลามันมีกำลังมากมันมีแต่ดึงลงดึงลงจนกระทั่งสัตว์โลกลืมเนื้อลืมตัวไม่รู้เลยว่าคืออะไรเป็นกิเลสคืออะไรเป็นธรรมไม่มีไม่รู้ เวลาว่าเรียนเขานี่ มาเรียนเฉยๆมันก็เดาๆไปอย่างนั้นแหละพูดตรงๆอย่างนี้นะ <coughs> เวลาเรียนท่านบอกว่าบาปบุญนรกสวรรค์ มันก็เชื่อไปตามตำราเราเป็นนั่นแหละแต่ตอนนั้นก็จิตก็ยังไม่มุ่งอะไรมากนักนะ เรียนไปฟังไปอ่านไปเรียนไปเท่าไหร่ท่านว่าไงจำไปจำไปแต่ยังไม่ได้ถึงใจนะ <coughs> พอออกจากเรียนที่นี่จะเอาให้ได้หลุดพ้นจากทุกข์พูดง่ายๆก็ดังที่เคยพูดแล้ว คราวนี้เป็นคราว เรียกว่าไม่มีข้อแม้ ขอให้เรียนจบตามคำอธิษฐานนี่คือเขาอธิษฐานไว้ว่าจบเพียงประโยค3เท่านั้นพอแล้ว วิชา <coughs> เรียกว่าแบบแปลนแผนผังพุทธศาสนานี่สมบูรณ์แล้วตามภูมิของเรา นักธรรมตรีโทเอกพอแล้วถึงมหาปริญญา3ประโยคพอนี่แหละเราคิดว่าเราตั้งสัจจะอธิษฐานใน3ประโยคพอจบแล้วจะออกปฏิบัติทันทีแล้วจะฆ่ากิเลสโดยถ่ายเดียว ก็มีข้อสงสัยยังอยู่นิดนิดหนึ่งความมุ่งมั่นต่ออรรถต่อธรรมต่อแดนมรรคผลนิพพาน ก็มีเต็มหัวใจแต่ยังมีอีกอันหนึ่งที่มันยังมียิบยับยับมาเป็นข้าศึกอยู่บ้าง แล้วยับมาเอ๊นี่คือเวลาเราเอา <coughs> ตั้งใจปฏิบัติจริงๆเอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อมรรคผลนิพพานแล้วแต่มรรคผลนิพพานจะมี อยู่จริงหรือไม่นานี่ มักมองเห็นแต่หลวงปู่มั่นเท่านั้นน่ะ พอจากนั้นก็บึ่งหาหลวงปู่มั่นพอไปท่านก็เปี้ยงเปี้ยงแล้วโอ้ยสมเหตุสมผลทุกอย่างนั่นละ ที่ได้ความจุใจเต็มเหนียวมา ได้ฟังทุกอย่างทุกอย่าง โอ้ยท่านไล่ออกใกล้ๆนะท่านไม่ได้นะให้เห็นอยู่ต่อหน้าตา ขึ้นมาเปี้ยงเลยนะเหมือนว่าท่านเอาเรดาร์จับไว้แล้วกับความมุ่งมั่นของเราที่มาหาท่านเป็นยังไง มาท่านก็ ขึ้นทันทีเลยเฮ้ยท่านมาหาอะไรขึ้นเลยนะ ท่านมาหามรรคผลนิพพานเหรอว่าขึ้นตรงนี้เลยนะ ขึ้นชี้ตามนี้เลยนี่นะต้นไม้ภูเขาไม่ใช่มรรคผลนิพพานไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปนั่น ดินฟ้าอากาศไม่ใช่มรรคผลนิพพานไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปท้องฟ้ามหาสุดสุดสาครไม่ใช่บุญใช่บาปไม่ใช่มรรคผลนิพพาน สามแดนโลกธาตุนี้ไม่ใช่บาปไม่ใช่ บุญไม่ใช่มรรคผลนิพพานเข้ามาเลยนะบุญบาปจริงๆมรรคผลนิพพานจริงอยู่ที่ใจเพราะกิเลสอยู่ที่ใจ กิเลสตัวสร้างบาปสร้างกรรมสร้างทางไปนรกอยู่ที่ใจ ทีนี้ธรรมเป็นเครื่องพาสร้างคุณงามความดีบุญกุศลผลประโยชน์ ตั้งแต่น้อยจนกระทั่งถึงสุดยอดนี้อยู่ที่ใจนั่นไล่ตรงนี้นะ มันรวมแล้วว่ากิเลสอยู่ที่ใจธรรมอยู่ที่ใจกิเลสพาสร้าง บาปหาบกรรมอยู่ที่ใจตกนรกบกไม่เกิดจากใจที่กิเลสลากไปนั่น แล้วก็ ส่วนบุญส่วนกุศลนี่คือธรรมอยู่ในใจนี่แหละ เป็นผู้ลากขึ้นลากขึ้นแล้วก็สอนอย่างเต็มเหนียวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเปิดเผยออกหมดเลยนะ ท่านสงสัยหาอะไร พระพุทธเจ้าทุกองค์โกหกโลกเมื่อไหร่นั่นฟังสินะ บาปบุญนรกสวรรค์มีมาตั้งกับตั้งกันก่อนพระพุทธเจ้าที่จะมาอุบัติ แล้วทำท่านสอนก็สอนตามเรื่องที่มีอยู่นี่อยู่เนี่ย เราจะสงสัยไปไหน นั่นเอาตรงนี้นะพระพุทธเจ้าเอามาของจริงมาสอนแค่ทุกพระองค์ไม่สอนเหนือจากนี้ที่เป็นของจริงอยู่แล้วนั่นแล้วท่านมาสงสัยหาอะไร อันนี้ไล่เขาไล่เขาเอาที่ ก็เน้นลงไปเอาจังไงจะได้เอาเลยนะว่าไอ้ถอยท่านอย่าหมุนไปทางอื่น ทำอยู่ที่ใจเอาหมุนลงที่ทำด้วยจิตตภาวนานะนี่สิ้นท่านลงในจิตตภาวนานะ เอาจิตตภาวนานี่แหละท่านจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามทางของศาสดาที่ทรงรู้ทรงเห็นมาแล้วมาสอนโลกท่านสอนด้วยทำแบบนี้แล้วเอาจับทำแบบนี้ให้ดีด้วยจิตตภาวนานะว่างี้เลย สอน บอกว่าจิตท่านก็บอกไปหมดว่าท่านน่ะ พูดแล้วท่านก็ว่าอย่าว่าผมประมาทนะนี่ท่านก็มีอารมณ์นิดหน่อยท่านมหาก็เรียนมาได้มากพอสมควรถึงขั้นเป็นมหาแต่อย่าว่าผมประมาทนะเวลานี้ปริยัติที่ท่านเรียนมามากน้อยยังไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะว่างี้เลยนะ ให้ท่านหมุนเข้าสู่ทางด้านปฏิบัติคือจิตตภาวนา เอาให้ดีตรงนี้มางั้นนะอย่าไปคิดถึงเรื่องปริยัติที่เรียนมาบางน้อยมันจะเข้ามาคลาเคล้าเตะถีบยันกันแล้วจะไม่เกิดผลเท่าที่จะเป็นไปได้ท่านว่างั้นให้ท่านหมุนลงทางจิตภาวนาอย่างไรจิตจะสงบ เป็นความสว่างสวายภายในใจเอาเน้นลงตรงนี้นะเน้นลงตรงนี้นะอยู่ทางนั้นนะที่นี่ท่านไล่เข้าสู่มรรคผลนิพพานนะว่ามรรคผลนิพพานอยู่ที่ใจที่นี่ไล่เข้าการปฏิบัติเข้าสู่ใจแล้วนะ มันก็ไล่ลงตรงนี้ ทีนี้ก็เอา เวลานี้เป็นเวลาที่จะเอาจริงเอาจังปริยัติทั้งหมดที่ท่านเรียนมาให้ยกบูชาไว้ก่อนท่านว่างั้นนะ ให้ท่านหมุนทางด้านปฏิบัติให้จิตมีความสงบร่มเย็นแล้วท่านจะค่อยรู้ขึ้นมาเห็นขึ้นมาจากแผนอันดั้งเดิมที่ถูกต้องแม่นยำมาแล้วนี่แหละไม่เป็นอย่างอื่นท่านว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้รู้อย่างนี้มาแล้ว ทีนี้เวลา ปริยัตินั่นน่ะ เวลานี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรยาวเข้ามาคล้าเข้ากันต่อเมื่อจิตได้หลักได้เกณฑ์ทางด้านปฏิบัติภายในใจแล้วเลือกระหว่างปริยัติกับปฏิบัตินี้เอาไว้ไม่อยู่นี่เราจำไม่ลืมนะ คือมันจะวิ่งประสานกันท่านบอกว่างี้นะถึงขั้นปริยัติกับปฏิบัติคือการปฏิบัติก็รู้ก็เห็นภายในและปริยัติก็เรียนมาแล้วมันจะวิ่งใส่กันแหละปริยัติกับปฏิบัติจะวิ่งมาประสานทดสอบกันความหมายว่างั้นเอาไว้ไม่อยู่เนี่ยเราจำไม่ลืมนะเอาไว้ไม่อยู่นะ ทีนี้เวลามันเป็นมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจะให้ว่าไงท่านสอนอย่างนี้ เวลาจิตไม่สงบก็หมุนลงให้สงบเต็มที่เต็มที่จนกระทั่งจิตสงบแล้วท่านสอนทางด้านวิปัสสนาปัญญามันก็ออกอย่างว่าแหละทีนี้พอออกมันก็เป็นอย่างว่าจริงๆที่นี่นะ ปริยัตินี่มันวิ่งใส่กันประสานกันเอาไว้ไม่อยู่จริงนะใครก็ห้ามไม่ได้เหตุผลกลไกที่รู้นี้กับปริยัติเอามายันกันที่นี่มันก็วิ่งใส่กันผึ่งผึ่งผึ่งเลยโอ้ยท่านพูดไม่มีผิดนะ นี่เบิกกว้างออกเบิกกว้างออกนี่คอยสรุปให้พี่น้องหลายฝั่งนะ เรื่องจิตใจนี่ กิเลสตัวมืดมิดปิดตามันปิดหัวใจไว้ มันลบหมดสิ่งใดที่จะเป็นคุณมันก็ลบสิ่งที่เป็นโทษมันก็ลบแบบหนึ่ง ถ้ามาบาปไม่มีนี่ก็ลบแบบหนึ่งเอา คนเรามันอยากทำความชั่วอยู่แล้วไม่ได้บอกว่าตัวเองทำความชั่วนะหัวใจมันยังชอบตามกิเลสหลอกลวงมันก็ทำแต่ความชั่วแล้วดึงลงดึงลงความดีไม่อยากทำ นี่เรื่องของกิเลสมันลบอย่างนี้นะ ทำบาปไม่เป็นบาปทำบุญไม่เป็นบุญใครจะอยากทำบุญเมื่อทำแล้วไม่เป็นบุญ ทำบาปไม่เป็นบาปแล้วก็ยิ่งหารใหญ่เข้าใจไหมล่ะพอมันไม่เป็นบาปฟาดมันหมดเลย นี่แหละกิเลสทีนี้เวลาธรรมะ จากความสงบตั้งแต่เริ่มความสงบนี่มันก็มีหลักมีเกณฑ์ขึ้นภายในใจแล้วเราไม่ได้พูดอะไรมากให้เสียเวลาไปนะย่นย่อให้พี่น้องหลายฝั่งมาฟังตอนนั้นเอง ทีนี้พอก้าวทางวิปัสสนาคือด้านปัญญาเนี่ยมันเปิดจ้าออกจ้าออกจ้าออก นี่สิ่งไม่เคยรู้มันรู้ไม่เคยเห็นมันเห็นมันเห็นอยู่กับใจเพราะอะไรมันจะเห็นกับใจแต่ก่อนถูกปิดไม่เห็นสิ่งอะไรที่มีอยู่นี่มันก็มี ปฏิเสธได้ไงว่ามันไม่มีแต่มันไม่เห็นเพราะเราหลับตาอยู่ เดี๋ยวนี้เราดูที่หลับตาแล้วไม่เห็นนะพอลืมตานี่มันก็เห็นหมดอันนี้จิตใจของเราเมื่อกิเลสมันปิดไว้เหมือนคนหลับตาอะไรจะมีบาปบุญนรกสวรรค์เปรตพรหมโลกนิพพานมีมันก็ไม่เห็น พอกิเลสปิดไว้หมดทีนี้พอเปิดออกเปิดออกอะไรที่มีอยู่รอบตัวอยู่แล้วนั่นนะมันก็เห็นของมันไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดจ้าออกจ้าออกเปิดออกออกจนกระทั่งทั้งฟาดเปิดหมดเลยมันจ้าหมดให้ว่าไง นี่เอามาหลอกที่ไหนหลอกพี่น้องทั้งหลายเหรือ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกหลอกโลกที่ไหนไม่เคยมีนะไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด สอนแบบเดียวกันรู้แบบเดียวกันศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์จึงเป็นศาสนาคู่โลกคู่สงสารเรื่อยมาไม่มีศาสนาใดจะเป็นคู่แข่งได้เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสโดยถ่ายเดียวเท่านั้นทุกๆพระองค์เป็นแบบเดียวกันรู้ก็รู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวสอนแบบเดียวกันเรียกว่าสวากธรรมตรัสไว้ชอบแล้วนี่แบบแปลนเพื่อมรรคผลนิพพานตรัสไว้ชอบให้เดินตามนี้นะอย่าให้หลบหลีกปลีกตัวออกจากหลักธรรมหลักวินัยให้ก้าวเดินไป ตามร่องรอยนี้ตามสายทางสายทาง คือธรรมวินัยเป็นสองฝากทางกั้นไว้อย่าออกนอกลู่นอกทางผิดพระวินัยเขาเรียกว่าออกนอกทางแล้วลงนรก ตกเปรตไปแล้วนั่น ให้รักษาพระวินัยทำให้ดีจะมีศาสดาประจำตัวประจำตัวเพราะธรรมวินัยนั่นแหละเป็นศาสดาของสัตว์โลกแทนพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้แล้วก็ขอให้เป็นผู้มีความรัก ธรรมรักวินัยมีความสังรวมระวังมีโอตตัปปะแล้วไปที่ไหนจะมีศาสดารักคุ้มครองรักษาตลอดไป นี่ก็ได้พูดให้พี่น้องฟัง เราปฏิบัติมา เวลามันมืดก็มืดอย่างนั้นน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาก็ได้พูดให้ฟัง ถึงวาระที่น้ำตาร่วงที่กิเลสพังลงไปจากใจก็ได้พูดให้ฟังแล้วน้ำตามีร่วงมีสองประเภทประเภทแรกน้ำตาร่วงนี่แต่น้ำตาที่ขาดทุนศูนย์ดอก น้ำตาไม่มีความดีความดีน้ำตาเป็นฟืนไฟเผาไหม้ให้เจ้าเกิดความเดือดร้อนเสียอกเสียใจว่าสู้กิเลสไม่ได้หงายหมาลงไปล้มเข้าใจไหมน้ำตานี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรน้ำตาที่เป็นโทษเพราะความแพ้กิเลสนี่น้ำตาครั้งแรกพอน้ำตาครั้งสุดท้ายนี่นะ ฟาดกิเลสพังน้อยมีอะไรเหลือนี่จ้าขึ้นมาเลยนี่ ตัวนี้สะเทือนหมดฟังที่ท่านทั้งหลายได้พูดให้ฟังกี่ครั้งแล้วมาหลอกเหลือ ร่างกายนี่มันหมุนของมันเองนี่ผึ่งอยู่มันเหมือนกับโลกธาตุนี่หวั่นไปหมดเลยนะเนี่ยกิเลสพังออกจากใจเท่านั้นรุนแรงไหมกิเลสอำนาจของกิเลส สามแดนโลกธาตุมันครอบไปหมดเมื่อมันพังแล้วมันก็เหมือนสามแดนโลกธาตุไหวไปหมดแล้วที่นี่มีแต่ธรรมล้วนจ้าขึ้นมาเท่านั้นไปยังไงที่นี่นี่น้ำตา ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี่ก็ไม่ลืมจนกระทั่งวันตายเหมือนกัน น้ำตาประเภทที่กิเลสพังด้วย ได้ชัยชนะน้ำตาร่วงออกมานี่เป็นน้ำตาที่ได้ชัยชนะเข้าใจเหรอนี่มีน้ำตาสำหรับเราเองมีสองครั้ง ครั้งหนึ่งไปนั่งน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้หงายหมาลงไปนี่นั่นน้ำตาที่เป็นโทษเป็นกรรมของตัวเองเพราะความแพ้กิเลสไม่เป็นท่า น้ำตาครั้งที่สองนี่ฟาดที่กิเลสพังลงไปไม่มีอะไรเหลือเลยมันจ้าขึ้นมาสิ่งไม่เคยรู้เมื่อเปิดใจออกแล้วมันก็เห็นจะให้ว่าไงเราเห็นด้วยเราไม่สงสัยเราด้วยนี่นะ เมื่อเราเห็นเราไม่สงสัยด้วยพระพุทธเลงถึงพระพุทธเจ้าท่านเห็นไม่แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เราเพิ่งมาเห็นเดี๋ยวนี้จะว่าอวดดีอวดดีได้หมอบราบกราบเห็นไหมล่ะนี่ละธรรมพระเจ้าธรรมที่หมอบราบกราบบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายกราบอย่างราบเหมือนกันหมดไม่ต้องเห็นองค์ศาสดาก็ตามธรรมธรรมชาติที่ประจักษ์อยู่หัวใจของท่านล่ะท่านแสดงไว้ว่านัตถิเสยโยปาปิโยบรรดาท่านผู้มีความบริสุทธิ์แล้วไม่มีใครยิ่งหย่อนต่างกันเสมอกันหมดนี่ธรรมชาตินี่แหละธรรมแท้คือนี่พุทธะแท้คือนี่ธรรมะแท้คือนี่สังฆะแท้คืออันนี้เป็นอันเดียวกันเลยไม่ได้แยกเท่านั้นเท่านี้นะถึงแล้วแล้วก็ไม่ถามใครอีกด้วยนะจ้าขึ้นมานั้นเนี่ยถามหาอะไรนี่ เนี่ยธรรมพระเจ้า แม่นยำมาจากไหนถึงไหนแล้วจะแม่นยำตลอดไปถ้าใครยังอุตส่าห์พยายามบึกบืนเอาทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์เพื่อฟัดกับกิเลสถ้ามันหงายลงไปนี่ทุกข์เป็นอะไรไปทุกข์เพื่อความสุขเพราะบรมสุขนี่นะไอ้ทุกข์เพื่อความร่มจมเพราะความไม่เป็นท่าของตัวเองอย่าพากันฝืนแบบนั้นหมอบตามกิเลสเป็นทุกข์เรื่อยไปนะ ตายจมทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้พากันอุตส่าห์พยายามนะ เกิดมากี่กัปกี่กัลป์ตายกองกันยังไม่รู้ศพตัวเองตายทับตัวเอง เวลาพระพุทธเจ้าหรือตรัสรู้ขึ้นมาผานี่ปุเพนิวาสานิยานจ้านี่มันเห็นหมด จะว่าไงตายกองกันมาเท่าไหร่เจ้าของตายกองทับถมเจ้าของมาเท่าไหร่สัตว์โลกแต่ละตัวละตัวตายกองกันอยู่แบบเดียวกันหมดไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันนี่แหละจุตูปาตญาณ ที่แรก ก็ปุเพนิวาสานิยานระลึกชาติย้อนหลังของพระองค์ได้มากลับใจการใดดูมาหมดตายกองกันกองกองศพเจ้าของนั่นแหละ เป็นภพต่างๆชาติต่างๆตายกองกันมาเรื่อยผสมผสานไปด้วยความทุกข์ความทรมานอันนี้ออกจากนี้ไปยังไงสัตว์ก็มีเหมือนกันกับเรานี่หรือไม่มีเนี่ยพิจารณาจุตูปาตญาณบรรลุมัชฌิมยามว่าไงก็ดูมองดูสัตว์ทั้งหลายที่เกิดตายเกิดตายกองกันอยู่นี่เหมือนกันกับเราไม่มีอะไรผิดกันเลยนั่น นี่แหละอันดับที่สอง พอเห็นสัตว์ทั้งหลายกับเราเนี่ยตายแบบเดียวกันเลยนับไม่ได้คนคนหนึ่งจะรับศพไม่ได้แบกกองทุกข์มาตั้งแต่ไหนนับไม่ได้ทีนี้เป็นเพราะอะไรเป็นสาเหตุจึงต้องมาตายกองกันอยู่ทั้งเขาทั้งเราพิจารณาหาสาเหตุนั่นแหละเรียกท่านเรียกปัจจัยการอริยสัจแหละที่นี่เข้าปัจจัยการอวิชชาปัจจยาสังขาราพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไป คือมีเมื่อมีอวิชชาก็มีสังขารมีวิญญาณมันรอบตัวของมันอยู่นั่นนะ พิจารณาเข้าไปถอนรากแก้วมันคืออวิชชา พรวดขึ้นมาแล้วก็ พวกนั้นก็ดับไปหมดสังขารดับวิญญาณดับนามรูปดับดับไปหมดตัวใหญ่นี้ดับแล้วไม่มีเหลือสว่างจ้าขึ้นมา นั่นละท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้พิจารณาปัจจัยการตัวที่เป็นสาเหตุให้เกิดตายกองกันอยู่นี่คืออันนี้ เมื่อพิจารณาอันนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วหมดทีนี้ไม่มีอะไรที่จะมาเกิดอีกแล้วความตายอีกแล้วก็ไม่มีความเกิดอีกแล้วก็มีธรรมชาตินี้ไม่ใช่ธรรมชาติที่ตายธรรมชาติคือจิตดวงนี้เองลงนรกหมกไหมที่ไหนก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่เคยชิบหายคือจิตดวงนี้บนนี้ได้สลัดปัดออกหมดแล้วขึ้นชื่อว่าสมมุติมีกิเลสเป็นสำคัญ เป็นต้นเข้าแห่งสมมุติคือกิเลสพอกิเลสดับลงไปแล้วไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละเป็นธรรมชาติล้วนๆท่านไม่ถามใคร นี่แหละตรัสรู้ธรรมเวลามันพิจารณาเข้าไปเมื่อมันถึงขั้นนี้แล้วก็อย่างที่พูดเนาะเหมือนหนึ่งฟ้าดินถล่มเขาก็อยู่ของเขาแหละไอ้ฟ้าดินนะแต่มันเป็นอยู่ในตัวของเราเนี่ยกายหมุนติ้วเลยเจ้า นั่นเป็นยังไงระหว่างจิตกับ กิเลส กับใจที่ขาดสะบั้นออกจากกันหมุนขาดจากกันนี้มันหมุนติ้วเลย นั่นแหละที่นี่ว่าที่น้ำตาร่วง มันเป็นเองนะน้ำตานี่พังลงมา โอ้ขึ้นอุทานนะไม่ใช่ธรรมดานะ ขึ้นเองนะขึ้นอุทานนะไม่ใช่ธรรมดา ก็เราไม่เคยรู้ก็เห็นสิ่งที่เป็นอยู่ประจักษ์ในหัวใจเวลานี้มันครอบโลกธาตุมันเห็นไปหมดนี่ว่าไงเขาไปอย่างนี้แถวเดี๋ยวเท่านี้นะ ขึ้นแล้วก็อกขึ้นว่าอัศจรรย์นี้แล้วก็เฮ้อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้แล้วเหรอซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ตรัสรู้อย่างไรตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างที่เราเป็นนี่นะ แล้วทำแท้เป็นอย่างนี้เหรือทำนี่มันจ้าอยู่หมดนี่อย่างนี้หรือทำแท้พระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้เหรือเป็นอย่างนี้หรือรวมมาเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นธรรมแท่งเดียว ธรรมธาตุแล้วพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้หรือจากนั้นก็ ประมวลละทีนี้เฮ้อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่เราเคยคิดไว้เมื่อไหร่ ใช่แล้วมันจะขึ้นเวลานั้นมาเป็นอันเดียวกันแล้วจากที่เคยเรียนไปท้องหลายทราบว่าน้ำไหลมาจากที่ไหนลงมหาสมุทรเป็นอันเดียวกันเท่านั้นนั่นอันนี้ก็เหมือนกันท่านผู้บำเพ็ญศีลธรรมด้วยบารมีของตนมาจาก วงศกุลใดชาติใดวันหน้าใดก็ตาม สร้างมาสมาเมื่อแก่กล้าสามารถก้าวสู่ความหลุดพ้นก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นใกล้เข้าไปทุกทีที่พอถึงความหลุดพ้นถึงเท่านั้นล่ะนี่ถึงน้ำมหาสมุทรแล้ว ผู้นี้พ้นทุกข์แล้วเข้าเป็นอันเดียวกันแล้วกับมหาสมุทรเข้าเป็นอันเดียวกันแล้วกับมหาวิมหานิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายเข้าใจไหมล่ะนี่ท่านเป็นอย่างนั้นเราไม่ถามใครนี่นะก็พูดจริงๆจะว่าอวดหรือไม่อวดสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่เคยคิดพุทโธธัมโมสังโฆคิดมาตั้งแต่วันอ้อนวันออกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆกราบกราบพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งกับตั้งกันก็ว่าได้นี่นะ แต่เวลาวันนั้นมันเป็นยังไงมันถึงมาพลิกออกมาแล้วไม่สงสัยซะด้วยนะ ที่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนี่เราเคยคิดเมื่อไหร่มันเป็นแล้วนั่นถึงพูดออกตามความเป็นแล้วนั่นแล้วไม่สงสัยซะด้วย นี่ละธรรมแท้ท่านเรียกธรรมธาตุ เนี่ยที่ว่าธรรมธาตุถ้าครอบโลกธาตุคือธรรมธาตุนี่แหละ แล้วธรรมสูญหายไปไหน มันก็เหมือนกิเลสมันไม่เคยสูญหายมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่ใครเอื้อมไปตามมันหรือให้มันฉุดลากแล้วก็ตายไปเลยจมไปเลย ลบบาปบุญนรกสวรรค์นั่นแหละแต่กองทุกข์ที่จะเผาหัวตัวเองมันไม่ยอมลบสิกิเลสมันไม่บอกให้ลบนะลบกองทุกข์อันนี้เสียด้วยการสร้างคุณงามความดีอย่าทำบาปมันไม่ได้บอกอย่างนี้นะกลัวสัตว์โลกจะไปทำบาปเข้าใจไหมพากันจำเอานะแล้ววันนี้ก็เต็มเหนียวแล้วสอน เอาละพอ เรามีวาสนาทุกคนอย่าลืมเนื้อลืมตัวนะกิเลสมันทำให้คนพองตัวนะ ให้ลืมตัวขึ้นไปลำดับเรียนมามากน้อยเพียงไรก็ตามถ้าไม่มีธรรมเขาแทรกแล้วจะลืมเนื้อลืมตัวไปเรื่อยกิเลสเป็นทำให้คนสยองพองตัวลืมตัวนะถ้าทำแทรกเข้าแทรกเข้าไม่ลืม รถจะวิ่งเร็วขนาดไหนก็ตามเบรกมีอยู่พวงมาลัยมีอยู่ผู้ขับรถขับอยู่นั่นเขาจะหมุนไปตามความต้องการแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดไปนี่ความรู้วิชาเราได้มากน้อยธรรมมีอยู่สติธรรมปัญญาธรรมมีอยู่ก้าวเดินของตัวเราให้เป็นค่อยๆความราบรื่นความประพฤติปฏิบัติหน้าที่การงานทุกอย่างเป็นไปด้วยอรรถธรรมเรียกคนมีธรรมเข้าใจไหมเอาละพอเอามาอันนั้นมาโอ้ วันนี้เลยไปใหญ่เลย โทษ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  พอใจจึงให้พร ให้พรให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสาเพภูเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง อันนี้